สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้พามาเดินป่าที่ม่อนจองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราก็เริ่มเดินทางตั้งแต่ตีสี่เลยออกจากบ้านแล้วก็ไปที่ศูนย์วัฒนธรรม ก็คือมันจะมีรถตู้อมก๋อยอยู่ตรงนั้นนะคะ เราก็จองล่วงหน้าแค่วันเดียว หลังจากนั้นเราก็นั่งรถตู้มา ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงหรือเปล่า เพื่อที่จะมาจุดลงทะเบียนนะคะ ตรงนี้คือจุดลูกหาบนะคะ ถ้าใครจะให้ลูกหาบช่วยคนขึ้นไปก็มาได้ จะอยู่กลางหมู่บ้านเลย
หมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านมูเซอร์นะคะ
หรือว่าถ้าใครไม่ได้เอาเต็นท์มาก็มาเช่าตรงนี้ก็ได้ มีเช่าเต็นท์แล้วก็ถุงนอนแผ่นรองนอน
แล้วก็ม่อนจองไม่มีขายของอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อข้าวหรือว่าน้ำอะไรทุกอย่างไปให้พร้อมเลย และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วนะคะ เราจะไปที่จุดเริ่มเดินนะคะ โดยจากหมู่บ้านตรงนั้นมานะคะ ก็ใช้เวลาเกือบจะชั่วโมงเลย ในการนั่งมอไซค์คันนี้มานะคะ ก็เป็นทางที่วิบากมากเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่มาแบบเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ ก็ใช้รถ โฟร์วีล ได้นะคะของหมู่บ้าน ก็หารกันคันนึงก็ สามพัน ถ้าเป็นมอไซค์ก็ไปกลับก็พันหนึ่งนะคะ
ชันเกิน กลัวไหล พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเมืองครับ
เมือง
ครับ
โอเค วันนี้มีพี่เมืองเป็นไกด์ให้เรา เราเริ่มเดินสิบโมงตรงนะคะ ก็ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงถ้าเดินเร็ว คอยดูว่าเราจะเดินถึงกี่ชั่วโมง ทางก็เหมือนจะไม่ค่อยจะยากนะ แรกๆก็จะเป็นทางที่แบบ ลง ลงชันอย่างเงี้ย ผ่านต้นไม้ ผ่านป่า ก็โอเค ครึ่งทางแล้ว ตรงนี้เรียกว่าภูหินช่อนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็น ป่าที่มีต้นไม้แบบสูงๆอย่างนี้เลยจนต้อง ถอดเสื้อคลุมแล้ว เขาเรียกว่าเนินอะไรคะพี่
เนินหมาครับ
เนินหมาหอบ แสดงว่าเราเป็นหมาดิ เกี่ยง เกี่ยงกันขึ้นเลยค่ะนี่
ลงไปกี่โมงก็ได้ แต่เราต้องถึงที่มอเตอร์ไซค์ประมาณสัก สี่โมง
ตรงนู้นนะคะคือผาหัวสิงที่เรากำลังจะไปนะคะทุกคน แล้วเวลาเขากางเต็นท์เขาก็กางกันแถวนั้นเหรอคะ
ไม่ครับข้างล่างครับมันจะมีทางลง
อ๋อ ใกล้เที่ยงแล้ว แดด เต็มเต็ม ขึ้นมาจากเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบหัวโล้นเลยนะ ป่ะ เดินต่อ ใกล้ถึงแล้ว ใช่ ที่เราชอบมากเลยนะสีขาว ฝั่งซ้ายนะคะ ตรงนี้คือ ลานกางเต็นท์นะคะเนี่ยมันมีขายอาหารขายอะไรไหมคะ ไม่มีเลย ก็คือต้องเอามาเองทุกอย่าง เอามาเองนะคะ หรือว่าจะใช้ลูกหาบก็ได้ขึ้นมา เย้ ใกล้ถึงแล้ว ตรงนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย ต้องถ่ายรูป กับหัวสิงอันนี้นะคะ เป็นจุดไฮไลท์ที่สุดของม่อนจองนะคะ หมอกลง เป็นไปได้ไงตอนนี้เที่ยง หัวสิงคืออันที่สูงกว่านะคะ อันข้างล่างคือหัวอินทรี ถึงแล้ว สวยมาก จุดสูงสุดดอยม่อนจอง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เมตร จากน้ำทะเลนะคะ จากจุดนี้ก็จะเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ เห็นวิวฝั่งนี้เนาะ โอ้ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็ฝั่งนี้
ที่เราเดินมา
อ่า เรามาจากฝั่งนู้น ก็เรามาถึงจุดจุดนี้นะคะ จุดสูงสุดนะคะ ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมง เพราะว่าเรานั่งพักกินข้าวด้วย ถ้าไม่กินข้าวก็ประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงครึ่ง ฝั่งนู้นคืออะไรนะคะ
อันนี้หัวอินทรีแล้วก็ถัดไปจะเป็นหัวเจดีย์แล้วก็หัวลิง
หัวอินทรีแล้วก็
พระธาตุ
พระธาตุอ๋อเล็กๆ
ก็แล้วก็หัวลิง
หัวลิง แต่เราไม่ไปนะคะทุกคน เราจบแค่จุดตรงนี้ก็พอแล้ว เหมือนเต่าเลย ที่นี่นะคะก็ไปกลับรวมแล้ว สิบสอง กิโลนะคะ ใครที่อยากจะมาเนี่ยก็เขาจะมีเปิดให้จองนะคะ ก็คือเปิดตั้งแต่ประมาณต้นเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือนกุมภานะคะ เขาไม่ได้เปิดตลอดปีนะคะ ดังนั้นใครที่จะมาเนี่ยต้องจองนะคะ ใครที่ไม่ได้จองแบบเราอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถมาค้างแรมได้นะคะ ก็จะมาได้แบบ one day trip โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกันแล้วนะ จะถึงแล้ว ถ้าผ่านต้นสนแสดงว่าใกล้จะถึงแล้วนะคะ
คลิปของเราก็จบลงแล้วนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พักที่ม่อนจองนะคะ แต่ว่าที่พักของเราก็วิวดีเหมือนกันค่ะ ตรงนี้คือรินภาลานกางเต็นท์นะคะ อยู่แถวๆหน้าหมู่บ้านมูเซอร์
ดูดีมาก
ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ เจอกันใหม่เราจะพาไปเที่ยวไหนต่อก็ติดตามไว้เลยนะคะ บ๊ายบาย